ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์นั้นน่าสนใจมาก มีหลายบริษัทและสถาบันวิจัยทั่วโลกกำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อพัฒนาหุ่นยนต์ที่สามารถทำงานที่ซับซ้อน และมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น หุ่นยนต์รุ่นใหม่มีความสามารถในการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่ว และเป็นธรรมชาติมากขึ้น บางรุ่นสามารถเดิน วิ่ง กระโดด ปีนป่าย หรือแม้แต่ทรงตัวบนวัตถุที่ไม่มั่นคงได้แล้ว หลายบริษัทกำลังพัฒนาหุ่นยนต์ที่สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ในสภาพแวดล้อมต่างๆ หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ในปัจจุบันมีการผสานรวมกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่ซับซ้อนมากขึ้น ในปี 2025 นี้ คาดการณ์ว่าจะเป็นปีสำคัญสำหรับการผลิตหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์จำนวนมาก สำหรับหุ่นยนต์ที่คุณเห็นในภาพที่กำลังฝึกซ้อมต่อสู้นั้น อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาความสามารถในการเคลื่อนไหว การทรงตัว และการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับหุ่นยนต์ที่จะสามารถทำงานในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนได้ในอนาคต